ในทำเนียบรัฐบาลกัมพูชา มีเรื่องเล่ากันว่า แม้เก้าอี้นายกรัฐมนตรีจะมีเจ้าของคนใหม่ แต่ยังมีเงาของชายคนหนึ่งทาบทับอยู่ทั่วทุกห้อง เงาของเขาอยู่ในลายเซ็นของทุกกฎหมาย ในสายตาของนายพลทุกเหล่าทัพ และในความเงียบของฝ่ายค้านที่หายไป เขาคือสถาปนิกผู้ออกแบบกัมพูชาสมัยใหม่ คือนักเล่นหมากรุกที่เล่นเกมสี่มิติ ในขณะที่คนอื่นยังคงเล่นหมากฮอส และคือบิดาของราชวงศ์การเมืองที่ทรงอำนาจที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลืมทุกสิ่งที่คุณเคยรู้ และเตรียมตัวเดินทางเข้าไปในหัวใจของชายที่ชื่อสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน
พวกเราทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อตีแผ่เรื่องราวประวัติบุคคล ไม่ได้ต้องการสร้างความเกลียดชัง ระหว่างพี่น้องชาวเขมรและชาวไทยนะครับ อย่างไรก็ตามพวกเราเป็นกำลังใจให้พี่ทหารไทยที่อยู่ชายแดน และขอให้เรื่องราวข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาจบลงด้วยดี เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ช่วยกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ให้กันด้วยนะครับ
เรื่องราวไม่ได้เริ่มต้นที่ฮุนเซน แต่ที่เด็กชายฮุนบันนัน แห่งกำปงจาม เด็กหนุ่มที่ออกจากบ้านตั้งแต่อายุ สิบสาม เพื่อไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดในพนมเปญ แต่เปลวไฟที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของเขากลับไม่ใช่เปลวเทียนในโบสถ์แต่เป็นเปลวปืน จากการรัฐประหารปี สองห้าหนึ่งสาม เมื่อเจ้าสีหนุถูกโค่นและเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาลุกขึ้นสู้ เด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปี ก็ตอบรับเสียงเรียกนั้น เขาก้าวเข้าสู่เตาหลอมที่ร้อนแรงที่สุด กองทัพปฏิวัติของเขมรแดง เขาถูกหลอมด้วยความโหดร้ายของสงคราม ไต่เต้าจากการเป็นทหารเลว สู่ผู้บังคับกองพัน และในวันที่ สิบหก เมษายน พศ สองห้าหนึ่งแปด หนึ่งวันก่อนพนมเปญแตก เหล็กในตัวเขาก็ถูกตีตราครั้งสำคัญ ดวงตาข้างซ้ายของเขาแหลกสลายด้วยสะเก็ดระเบิด แต่ในเตาหลอมที่ร้อนแรงที่สุดนั้นเอง เขาก็ได้พบกับบุญสามเฮียง พยาบาลสาว ผู้กลายมาเป็นบุญราณี ความรักของทั้งคู่เบ่งบานท่ามกลางกลิ่นคาวเลือด และเมื่ออังกา องค์กรของเขมรแดงไม่อนุญาตให้ทั้งคู่แต่งงาน ฮุนเซนก็ได้แสดงให้เห็นถึงตัวตนของเขาเป็นครั้งแรก เขาท้าทายคำสั่งและยืนยันที่จะใช้ชีวิตคู่กับเธอ ชายผู้ไม่ยอมให้ใครมากำหนดแม้แต่ในเรื่องของหัวใจ เมื่อเขมรแดงครองอำนาจ เต่าก็กลายเป็นนรก ฮุนเซนในฐานะผู้บังคับบัญชา ได้เห็นการปฏิวัติที่เขาสู้เพื่อมันกำลังกลืนกินประชาชนและสหายของตัวเอง ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ท่ามกลางการกวาดล้างภายในที่โหดเหี้ยม เขารู้ว่าความตายกำลังคลืบคลานมาหาเขา เขาจึงตัดสินใจทรยศเพื่อที่จะรอด เขาหนีตายข้ามชายแดนที่เต็มไปด้วยกับระเบิด ไปหาศัตรูเก่าอย่างเวียดนาม และยื่นข้อเสนอที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ ช่วยผมโค่นล้มอสูรร้ายที่พวกเราสร้างขึ้นมา แล้วคุณจะได้พันธมิตรที่ภักดีไปตลอดกาล และในเดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เขาก็กลับมา ไม่ใช่ในฐานะทหารเขมรแดง แต่ในฐานะพญาฟีนิกซ์ที่เกิดใหม่จากเถ้าถ่านแห่งอดีต บนปีกของกองทัพเวียดนาม เขากลายเป็นรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีในเวลาต่อมา แต่กระดานอำนาจยังซับซ้อน การเลือกตั้งโดย ยู เอ็น ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก คือวันที่ฮุนเซนแพ้เกมประชาธิปไตยอย่างเป็นทางการ พรรค ซี พี พี ของเขาได้คะแนนน้อยกว่าพรรคฟุนซินเปกของเจ้านโรดมรณฤทธิ์ แต่สำหรับนักเล่นหมากรุกระดับปรมาจารย์ การแพ้บนกระดานไม่ได้หมายความว่าเกมจะจบ
เขาปฏิเสธผลการเลือกตั้ง เขาขู่ว่าจะแบ่งแยกประเทศ เขาบีบจนเกิดการประนีประนอม ตั้งรัฐบาลผสมที่มีนายกสองคน มันคือการซื้อเวลา การวางหมาก และการรอจังหวะ กรกฎาคม พศ สองพันสี่สิบ จังหวะนั้นก็มาถึง พนมเปญกลายเป็นเขตสงคราม เสียงปืน อาร์ พี จี และปืนกลดังสนั่นเมือง ฮุนเซนไม่ได้ใช้การเจรจา เขาใช้รถถัง กองกำลังของเขาเข้ากวาดล้างกองกำลังของเจ้ารณฤทธิ์อย่างเลือดเย็น นี่ไม่ใช่การรัฐประหาร แต่มันคือการพลิกกระดานหมากรุกทิ้ง แล้วใช้กำปั้นทุบลงไปตัดสินผลแพ้ชนะ และเมื่อควันปืนจางลง ก็ไม่มีหมากตัวไหนเหลือให้ท้าทายเขาอีกต่อไป
เมื่อควันปืนจางลงในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฮุนเซนได้เปลี่ยนบทบาทของตัวเองไปตลอดกาล จากนักรบในสมรภูมิ เขากลายเป็นมหาสถาปนิก The Grand Architect ผู้ถือครองพิมพ์เขียวของประเทศกัมพูชาไว้ในมือแต่เพียงผู้เดียว หลังจากนี้ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อความอยู่รอด แต่มันคือการก่อร่างสร้างอาณาจักรอย่างเป็นระบบและเลือดเย็นที่สุด เขาเริ่มต้นโครงการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ด้วยเสาหลักสี่ต้น ที่จะค้ำจุนบัลลังก์ของเขาไปชั่วนิรันดร์ เสาหลักต้นที่หนึ่ง สถาปัตยกรรมทางการเมือง การเทคอนกรีตทับประชาธิปไตย สิ่งแรกที่สถาปนิกต้องทำคือการเคลียร์พื้นที่และวางรากฐานให้มั่นคง เขาเริ่มต้นด้วยการรื้อถอนโครงสร้างประชาธิปไตยที่เปราะบางทิ้งไป เสาหลักที่ใหญ่ที่สุดที่ต้องทุบ คือพรรคฝ่ายค้าน ในเดือนพฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ศาลสูงสุดซึ่งอยู่ในกำมือของเขา ได้ใช้เครื่องมือทางกฎหมาย สั่งยุบพรรคสงเคราะห์ชาติอย่างเป็นทางการ มันไม่ใช่การยุบพรรค แต่มันคือการทุบเสาหลักของฝ่ายค้านจนแหลกละเอียด และตัดสิทธิทางการเมืองของสมาชิกกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ชีวิต จากนั้นเขาก็เริ่มควบคุมระบบประสาทของชาติ นั่นคือสื่อมวลชน หนังสือพิมพ์ที่กล้าวิจารณ์อย่าง The Cambodia Daily ถูกบีบให้ปิดตัวด้วยใบแจ้งหนี้ภาษีย้อนหลังมหาศาล สถานีวิทยุอิสระถูกทำให้เงียบเสียง เหลือไว้เพียงเสียงจากกระบอกเสียงของรัฐบาล เขาสร้างความเงียบที่น่าเกรงขามขึ้นมาปกคลุมทั่วประเทศ รากฐานของเขาจึงแข็งแกร่ง เพราะมันถูกเททับด้วยคอนกรีตแห่งความหวาดกลัว
เสาหลักต้นที่สอง สถาปัตยกรรมทางเศรษฐกิจ อ้อมกอดของพญามังกร เมื่อการเมืองนิ่งสนิท เขาก็ยื่นสัญญาประชาคมฉบับใหม่ให้กับประชาชน สัญญานั้นเรียบง่าย ความมั่งคั่งแลกกับความภักดี เขาหันหลังให้กับโลกตะวันตก ที่คอยเทศนาเรื่องสิทธิมนุษยชน และหันไปสวมกอดพญามังกรอย่างประเทศจีนอย่างเต็มตัว เม็ดเงินมหาศาลจากโครงการ Belt and Road Initiative หลั่งไหลเข้ามา เปลี่ยนพนมเปญจากเมืองแห่งบาดแผลสงคราม ให้กลายเป็นป่าคอนกรีตที่เต็มไปด้วยเครนก่อสร้างเต้นระบำ เมืองสีหานุวิลกลายเป็นสวรรค์ของนักลงทุนและกาสิโนจีน เขาไม่ได้แค่สร้างตึก แต่เขากำลังสร้างเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่ทรงพลัง เพื่อหล่อเลี้ยงอาณาจักรของเขา และทำให้ประชาชนส่วนใหญ่พอใจ จนไม่มีแรงจะตั้งคำถามกับราคาที่ต้องจ่าย
เสาหลักต้นที่ สาม สถาปัตยกรรมแห่งราชวงศ์ อิฐที่มีชีวิต อาคารที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็มีวันผุพัง เว้นเสียแต่ว่าอิฐที่ใช้ก่อสร้างนั้นมีชีวิต และนี่คือการเดินหมากที่ชาญฉลาดที่สุดของฮุนเซน เขาบรรจงนำอิฐที่มีชีวิต ซึ่งก็คือลูกชายของเขาเอง เข้าไปเสริมความแข็งแกร่งในทุกโครงสร้างของรัฐ พลเอกฮุนมาเนตถูกวางในตำแหน่งสูงสุดของกองทัพ ก่อนจะรับไม้ต่อเป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือการรับประกันความมั่นคงของบัลลังก์ ฮุนมานิตถูกวางให้คุมดวงตาและหูของอาณาจักร นั่นคือหน่วยข่าวกรองทหาร ฮุนมานีถูกวางให้คุมอนาคต นั่นคือกระทรวงข้าราชการและฐานเสียงคนรุ่นใหม่ นี่ไม่ใช่แค่การสืบทอดอำนาจ แต่มันคือการฝัง ดี เอ็น เอ ของตระกูลฮุนเข้าไปในทุกอณูของรัฐกัมพูชา เพื่อให้อาณาจักรนี้คงอยู่ไปอีกหลายชั่วอายุคน เสาหลักต้นที่ สี่ และเป็นยอดสูงสุด สถาปัตยกรรมแห่งตัวตน การสถาปนาจอมทัพ
และเมื่อโครงสร้างทั้งหมดใกล้จะสมบูรณ์ สถาปนิกก็ได้ทำในสิ่งสุดท้าย นั่นคือการสร้างยอดแหลมทองคำประดับบนยอดสุดของมหาวิหารแห่งอำนาจ นั่นคือการสถาปนาตำนานให้กับตัวเอง ชื่อเต็มของเขา สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน คือคำประกาศแห่งชัยชนะ สมเด็จคือยศที่เชื่อมเขากับสถาบันกษัตริย์ อัครมหาเสนาบดี คือการประกาศตนเป็นจอมทัพสูงสุดผู้ยิ่งใหญ่ เดโช คือการประกาศถึงเดชานุภาพและชัยชนะที่รุ่งโรจน์ เมื่อรวมกัน มันคือชื่อของ สมเด็จเจ้าพระยาผู้เป็นจอมทัพสูงสุดอันยิ่งใหญ่ ผู้ทรงไว้ซึ่งเดชานุภาพแห่งชัยชนะอันรุ่งโรจน์ และที่น่าทึ่งที่สุด คือพระราชกฤษฎีกาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สั่งให้ทุกคนต้องเรียกเขาด้วยชื่อนี้ มันคือการเปลี่ยนเกียรติยศให้เป็นกฎหมาย เปลี่ยนบุคคลให้เป็นสถาบันที่แตะต้องไม่ได้ และแล้วมหาวิหารแห่งอำนาจก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ สถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่ได้เดินสำรวจผลงานชิ้นเอกของเขาเป็นครั้งสุดท้าย เขามองเห็นรากฐานทางการเมืองที่แข็งแกร่งจนไม่มีใครโค่นล้ม มองเห็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของพญามังกร และมองเห็นอิฐมีชีวิตที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาถูกฝังอยู่ในทุกโครงสร้าง และในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาก็ได้ทำในสิ่งสุดท้ายที่ผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่พึงกระทำ เขาเป่าลมหายใจให้กับผลงานของเขา การส่งมอบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับพลเอกฮุนมาเน่ไม่ใช่การเกษียณอายุ แต่มันคือการปลุกเสกให้เครื่องจักรที่เขาสร้างมาทั้งชีวิตเริ่มต้นทำงานได้ด้วยตัวเอง มันคือการแสดงละครฉากสุดท้ายที่ชื่อว่าพระเจ้าในเครื่องจักร
ฮุนมาเนตคือพระเจ้าที่ปรากฏตัวขึ้นบนเวที เพื่อแก้ปมปัญหาที่ดูเหมือนจะแก้ไม่ได้ นั่นคือการสืบทอดอำนาจของผู้นำเผด็จการ เขาคือใบหน้าที่ทันสมัย บัณฑิตเวสต์พอยต์ผู้พูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว เขาคือซอฟต์แวร์รุ่นล่าสุดที่มี User Interface สวยงาม เป็นมิตร และได้รับการยอมรับจากนานาชาติ แต่ผู้คนมักลืมไปว่า ซอฟต์แวร์ที่สวยงามแค่ไหน ก็ทำงานอยู่บนฮาร์ดแวร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างดิบเถื่อนและทรงพลัง และฮาร์ดแวร์นั้นก็คือฮุนเซนเอง ชายผู้เป็นกำปั้นเหล็ก คือแก่นแท้ของอำนาจที่หลอมมาจากสงครามปฏิวัติ และการรัฐประหารนองเลือด ฮุนเซนไม่ได้จากไปไหน เขาเพียงแค่เปลี่ยนบทบาท จากนักแสดงนำที่ยืนอยู่กลางแสงไฟ ไปเป็นผู้กำกับที่นั่งอยู่ในมุมมืดหลังเวที เขาสละตำแหน่ง แต่เก็บอำนาจที่แท้จริงไว้ทั้งหมด ในฐานะประธานพฤฒิสภา เขาสามารถเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้ ในฐานะประธานองคมนตรี เขาคือที่ปรึกษาสูงสุดของราชบัลลังก์ และในฐานะหัวหน้าพรรค เขายังคงเป็นผู้คุมรหัสพันธุกรรมของอำนาจทั้งหมด เขาไม่ได้เพียงแค่เงาหรือผีในทำเนียบ เขาคือระบบปฏิบัติการหรือ Operating System ของประเทศกัมพูชา คือโค้ดที่ถูกเขียนขึ้นด้วยเลือด ประสบการณ์ และความทะเยอทะยานตลอด ห้าสิบ ปี และมันจะยังคงทำงานตามเจตนารมณ์ของผู้สร้าง ไม่ว่าใครจะนั่งอยู่หน้าจอก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดจึงนำเรามาสู่คำถามสุดท้าย คำถามที่ไม่ใช่แค่สำหรับชาวกัมพูชา แต่สำหรับพวกเราทุกคนที่เฝ้ามองประวัติศาสตร์ เครื่องจักรที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นโดยคนคนเดียว จะมีวันทำงานอย่างเป็นอิสระ จากจิตวิญญาณของผู้สร้างได้อย่างแท้จริงหรือไม่ หรือนี่คือมรดกที่สมบูรณ์แบบที่สุด คือการสร้างอาณาจักรที่ตัวเขาเองได้กลายเป็นอมตะ ไม่ใช่ในทางกายภาพ แต่ในฐานะกฎ ในฐานะระบบ และในฐานะความเป็นจริงที่คนรุ่นต่อไปต้องอาศัยอยู่